วันนี้เราไปถ่ายคลิปที่3อีกแล้วนะคะ EP ยังยังไม่ได้ขึ้น EP นะคะเดี๋ยวเราจะลงคลิปนี้เข้าอยู่สู่ youtube นะคะเเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่ EP 2เลย๋ะจะเป็นการแสดงที่น่าอัศจ,จรรย์จริงๆค่ะอันนี้ก็เป็นสกุตชี่ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะไม่ละไม่ค่อยล่าเลยนะคะไปซื้อจาก b ิ๊กซมานะคะ อันนี้เป็นของจุบจิบของเล็กๆนะคะอันนี้ตัวละห้าร้อยบาทค่ะเอ้ยไม่ใช่ดิเท่าไรหน่ะนะเก้านะะนนนนกสิบบาทนะคะเก้าสิบบาทถูกจิตายร้านนี้นะคะอันนี้อันนี้เก้าสิบบาทนะคะตรงนี้ขาดนะ,ะเพราะว่ามีตําหนินะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะมันมีตําหนิมีตําหนิแค่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะเดีย๋ยวเราจะซูมเข้าไปกัน เห็นไหมคะเห็นไหมนี่ค่ะนี่นะคะนีเห็นชัดมากเลยนะคะต่อไปมาดูตัวใหญ่ของขนมแป้งพิมกันนะคะนี่ค่ะ <ừ. S 1> ดำม,มากเลยนะคะอันนี้มีตำหนี่อยู่ตรงนี้นะคะตำหนี่เยอะมากตำหนี่โคตรโหดอะคะ่ะนี่นะคะก็ทุ่งลาบ ต้องตูดอันนี้มันเป็นมันเป็นอันนี้ขนมเค้กอยู่แล้วนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้ด้วยค่ะไม่ได้หลอกทุกคนนะคะจําไว้ด้วยค่ะส่วนใครคนไหนนะคะที่ไม่คอมเมนต์กรุณากดคอมเมนต์ให้แก่เราด้วยนะคะขอแค่คอมเมนต์2 0 0ก็พอค่ะไม่เยอะนะคะส่วนใครที่ไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรนะคะเราเราก็สกุชี่เราก็น่าเกียดนะ ส่วนใครคนไหนนะคะเราก็อยากจะให้ทุกๆคนอยากมีความสุขค่ะเราขอรับคำท้าจกากพ<ะ>ะะี่พี่เด็ดสกานะคะถ้าจริงหือกับพี่แดมนะคะไอไม่ใช่พี่เด็ดสกานะคะให้กินมะนาว5ลูกกับ10ลูกกินมะนาว10ลูกนะคะ ส่วนพี่พเดชก,กาไม่กินก็ไม่เป็นไรนะคะรับคำท้าของหนูด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดพี่บี้เดชก,กาแล้วคำท้าของหนูหนูจะกด s u b สไครป์พี่บี้เดชกาเป็นครั้งแรกเลยนะคะบายบาบายบ,า,บายยค่ะบายยก่อน